สวัสดีครับ อี พี ที่สองร้อยสี่สิบแปด พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธเดือนสามปีกุน ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี ท่านใดไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธเดือนสามปีกุน จะอยู่กับการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ รักเงินเป็นชีวิตจิตใจ มีชั้นเชิงธุรกิจที่ดี ถึงจะมีปัญหาเข้ามาขนาดไหนก็สามารถเอาตัวรอดได้ ทรัพย์ต้องสร้างต้องทำจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ความสุขความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นหลัก มีความมั่งคั่งร่ำรวยดี ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็จะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง เป็นคนที่กล้ารับภาระ รับผิดชอบครอบครัวเก่งมาก ไม่มีวาสนาเรื่องคู่ครอง มิตรจะเป็นอุปสรรค โชคร้ายจะเข้ามาจู่โจมแบบไม่ทันคาดคิด ระวังเสียเงินเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศรีวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สามช่วงครับ คือช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง หกสิบสามถึงหกสิบสี่ และ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า จังหวะช่วงที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิบห้าถึงสิบหก สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบสองถึงห้าสิบ สาม หกสิบสามถึงหกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ และ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข ไม่หยุดไม่แสวงหาสักแต่ว่ารู้แล้วจะพ้นจากกองทุกข์ เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหกมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดี แม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับท่านใดสนใจตรวจดวงชะตา ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ